พ่อแม่ลำบากเลี้ยงลูกมาตั้งแต่เล็กจนโตตั้งแต่ตีนเท่าฝาหัวมาตาปิตุอุปัฏฐานัง เอตัมมังคารมุตตัมมัง การที่ได้อุปถัมภ์อุปถากเลี้ยงดูบิดามารดา เป็นมงคลเป็นคุณงามความดีอันสูงสุดของชีวิต วันนี้ลูกทั้งหลายที่กลับมาเนี่ยมาเลี้ยง มาอุปถัมภ์อุปถากมารับใช้มาช่วยเหลือคุณพ่อและก็มาเลี้ยงใจพ่อมาเลี้ยงใจแม่ ถึงแม้ร่างกายนั้นจะแตกสลายไปแล้วแต่จิตใจที่เคยรักเคยห่วงลูกอยู่ ต้องการที่สุดให้ลูกเป็นคนดีต้องการที่สุดให้ลูกเชื่อฟังต้องการที่สุดอยากจะเห็นลูกทำบุญอุทิศหาอย่างนี้นี่เป็นการเลี้ยง ท่านเลี้ยงเรามาแล้วเลี้ยงท่านตอบเลี้ยงกายนี่เลี้ยงไม่ยาก ไม่ยากได้ในผู้เฒ่าสำหรับเนี่ยเลี้ยง ขันเพิ่นมักน่องง่วงง่วออกลูกกับแกงอ้อมดีๆนี่ได้ของเจ้ามักเอาให้ดีใจร้าย เลี้ยงกายผู้เฒ่าเลี้ยงไม่ยาก กินกับบ่หลายสำนักเฒ่าๆเนี่ย กินข้าวก็มังโม่สองงีมเท่านั้นก็อิ่มแล้ว แต่เลี้ยงใจเนี่ยลำบาก ใจผู้เฒ่าในเลี้ยงนะ ใครมีพ่อมีแม่เฒ่าๆขอให้ท่านทั้งหลายได้รู้สึกว่าเราอยู่ใกล้บุญเราอยู่ใกล้กุศล คอยเลี้ยงท่านให้ดีๆแต่ก่อนท่านเป็นลูกเราเป็นลูกท่านแต่แก่เฒ่ามาแล้วท่านเหมือนลูกเรา เครียดก็ง่ายผู้เฒ่า บนเสดออยปานเด็กหน่อยกัน เฒ่ามาแล้วใจเบาเครียดง่ายใจดีทอหมักฝ่ายใจหายทอหมักตูมเพิ่นว่า ล่างเฒ่าพุ่มพุ่มปล่อยกลางคืนแต่ก่อนไกลหนาบ่หันได้หลังกุมปล่อยตั้งแต่หลาน ตื่นมาลูกหลานเขาเมื่อยเขาเฮ็ดเวียกเขาว่าหันตื่นทั้งผิดด่าแล้วจมมันจักมันนอนเอาบ้านเอาเมืองห่อหรือมันที่นอนแนวใดว่าซั่นหมาเห่าส่งใดเจใดเพิ่นได้ยินเบิด เขานอนพอตื่นเขาเมื่อยให้ หลังเทื่อลูกตื่นมามันผัดให้ตื่มว้อยเฒ่าแล้วก็อยู่สมเฒ่าเนี่ยเขาว่ามีปากก็เอาไว้หย่ำหมากหย่ำหูกินซาจะสู้เว้าสู้จมหลายคันอยากจมเพียงบ่ไปบวชน้ำยาคูคนเครียดบาดนี่ หันหน้าเข้าฝาผุนพญากรรมพญาเวรเอ้ย มาเอาผู้ขาไปเถินเพราะว่าอยากตายเพราะว่าลูกมันสั่งเพราะว่าเอาแล้วบาดนี้อยากตายได้บาดเถอะ น้ำตาไหลออกมาอีกแล้ว บาปอีกแล้วลูกนั่น ถ้าใครทำให้พ่อแม่ได้ร้องไห้อยากตายแล้วก็เตรียมบาปเตรียมตัวตกนรกให้ดีๆเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากตกนรกฟังเทศแล้วกลับไป เอาขันห้าไปกราบมับมับเสร็จจากโอ้ยพ่อเอ้ยแม่เอ้ยข่อยมันตาบอดตาเจ้าบ่เห็นหูเห็นเฮืองว่าจนปานนี้หูจักความแล้วแต่บ่เฮ็ดบ่ทำอีกดอก ดีโลดเศร้าอ่อนซอนเลยนะโตนรกก็ไม่ตกหลุมเนี่ย พ่อแม่นี่โกรธลูกไม่นานหรอกถ้าเห็นลูกดีๆบ่กินก็อิ่มมื้อนั้นบ่กินข้าวเลยถ้าเห็นลูกดีๆมาอิ่มในจิตในใจอิ่มไปหลายวัน เพราะฉะนั้นเลี้ยงกายเลี้ยงไม่ยากแต่ระวังนะการเลี้ยงจิตเลี้ยงใจ พ่อแม่ที่แก่เฒ่าจิตใจเปราะบางใจก็เฒ่าไปด้วย กายเฒ่าเฮ็ดหยังจังหน่อยกับเมื่อย ใจก็เฒ่าเฮ็ดอีหยังเถอะจังหน่อยเครียดชกงอกเครียดแซกแงกขัดผ้าเข่าคือเด็กหน่อยก็เป็นเด้เฮ็ดได้กินไหนเปิดขาดยังสิปลาปิ้งปลา ต้องออยต้องเอาใจใส่ดีๆ ถ้าผู้ใดคอยประคับประคองเอาใจใส่พ่อแม่ดีๆได้บุญมากเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายตกระกำลำบาก ผู้ที่ทำกับพ่อกับแม่ดีๆได้บุญหลาย